ก่อนที่จะไปรับชมรีวิวรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษดีๆมาฝากนะครับ Benz NK Mega Sale 2025 รถจัดหนักครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปี ครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า 200 คัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง 500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น สนใจเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benznk.com เรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะครับใครอยากสัมผัสรถ SUV นะครับที่มีแรงม้ามากถึง 390 แรงม้ากับ Mercedes-Benz GLC 43 Coupe AMG ในรุ่น Facelift คันนี้เลยนะครับ อันนี้คือโฉมสุดท้ายในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Facelift ด้วย เครื่องยนต์นะครับแรงม้าจาก 367 แรงม้าเนี่ยเป็น 390 แรงม้านะครับ จากเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเทอร์โบคู่ 390 แรงม้า แรงบิด 520 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ 4MATIC ด้วยนะครับ ราคาเบาๆเพียงแค่ 2,990,000 บาทนะครับ จากปกติราคา 3,190,000 บาทนะครับ ช่วง Benz NK Mega Sale 2025 เนี่ยเราลดไปเลยครับ 200,000 บาท ราคาเบาๆแบบนี้นะครับ น่าซื้อที่สุดเลย ในรุ่น Facelift มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ นี่ดีไซน์ใหม่ของเขาก็คืออย่างแรกก็คือไฟหน้านะครับ เปลี่ยนจากระบบ ILS นะครับมาเป็นระบบ Multi Beam LED ให้เรียบร้อย Daytime Running Light นะครับ ดูดุดุแบบนี้เลย กันชนหน้า AMG ในรุ่น Facelift เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังหน้าแบบ GT นะครับสวยงามนะครับ แล้วเป็นสี High Gloss Black มีโลโก้ AMG ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้ปี 2022 เนี่ยเขาจะอัพมาเป็นไซส์ที่ 21 นะครับในรุ่น Facelift นะครับ เป็น Bi-Color Double Spoke นะครับ สวยงามมากๆคาลิเปอร์เบรกแบบ 6 pot นะครับ สีแดงนะครับ มีโลโก้ AMG ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวดิสเบรกเป็นแบบเจาะรูระบายความร้อนนะครับ ช่วงล่างนะครับก็เป็นแบบ Air Suspension ด้วยนะครับหลังคาด้านบนเป็น Sunroof นะครับ เปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า แล้วตัวนี้ก็จะเข้ากับตัวกระจกมองข้างที่เป็นสี High Gloss Black ขอบประตูทั้ง 4 บานก็จะเป็น High Gloss Black เหมือนกันนะครับ มี Side Running Board ให้ขึ้นลงได้อย่างสะดวก ประตูทั้ง 4 บานมาพร้อมกับระบบ Keyless Go นะครับ ในรุ่น Facelift นะครับก็เป็นดีไซน์ไฟท้ายนะครับ LED ดีไซน์ใหม่นั่นเองนะครับ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือตัวปลายท่อนะครับเป็น round pipe นะครับข้างละ 2 ท่อด้วยกันนะครับ นี่ diffuser ด้านท้ายแบบโหดๆเลย และรุ่นนี้นะครับมี Sport Exhaust ด้วย แล้วก็มี AMG Spoiler Lip อยู่ด้านบนนะครับ นี่อุปกรณ์มาตรฐานของรุ่น AMG นะครับ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าแล้วก็มีระบบ Hand Free Access ด้วยโอเคสบายมาก ๆ นะครับ ความจุห้องสัมภาระด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับ และยังสามารถพับเบาะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สายพ่อบ้านนะครับ ถ้าอยากชื่นชอบความแรงเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์สุดเลยครับ สนใจรถคันนี้นะครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในได้ความสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญในรุ่น Facelift เนี่ย ทุกอย่างดูทันสมัยและสวยขึ้นมาก ๆ เลยนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นหนัง Black Artico ผสม Dinamica Microfiber นะครับ นี่stitch เดินด้ายสีแดงเข็มขัดนิรภัยก็เป็นแบบ สีแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มี Memory Package นะครับ มี Heating Seat ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ นี่โหดๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้มี Touch Control นะครับ แล้วก็ Paddle Shift เนี่ยเขาจะใหญ่กว่าตัวรุ่นปกติทั่วๆไปนะครับ มี Touch Control ให้เรียบร้อย พวงมาลัยก็จะเป็นหนัง Nappa นะครับ ผสม Alcantara นะครับเพื่อเพิ่มจับเนี่ยกระชับมือมากยิ่งขึ้นนะครับ ปรับไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หน้าจอฝั่งคนขับก็เปลี่ยนมาเป็นระบบ LCD ให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าการแสดงผลได้หลายรูปแบบด้วยเช่นเดียวกัน จอกลางก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะครับ นี่ปรับตั้งค่าต่างๆของตัวรถก็ได้ง่าย ๆเลยนะครับ มีไฟ Ambient Light นะครับ ปรับได้ 64 สีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยหลังนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องเสียงก็เป็น Burmester แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็น MBUX ระบบรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลกลางเป็นลายคาร์บอน Kevlar แบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ Touch Control ก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ช่วงล่างนะครับ AMG Line Control ก็สามารถปรับ Comfort Sport Sport Plus ได้ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เพิ่ม Sport Exhaust มาด้วยนะครับ มี Blind Spot นะครับตรวจสอบจุดอับนะครับของตัวรถให้เรียบร้อย ข้างบน Sunroof เปิดได้แบบนี้เลยนะครับ ขึ้นลงก็ก้มหัวนิดนึงแค่นั้นเองครับนะภายในก็กว้างขวางนะครับ นั่งสบายนะครับ ตัวเบาะก็วัสดุเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ เข็มขัดนิรภัย 3 จุดก็เป็นแบบสีแดงด้วยรองรับ ISOFIX สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มีม่านด้านข้างนะครับ เป็น manual นะครับ ตัวนี้มีช่องแอร์สำหรับด้านหลังนะครับ มีช่องเสียบ USB-C Type C ให้ 2 ช่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยรวมนั่งสบายนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ ใส่คาร์ซีทได้เลยนะครับ สรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับ Mercedes-Benz GLC 43 Coupe AMG รุ่น Facelift นะครับ รถปี 2022 เลขไมล์น้อยเพียงแค่ 34,000 กิโลนะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 3,190,000 บาท ช่วง Benz NK Mega Sale 2025 นะครับ ลดไปเลยครับ 200,000 บาท เหลือเพียงแค่ 2,990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณพ่อบ้านที่อยากลองความแรง 390 แรงม้านะครับ ในราคาเบาๆเพียงแค่ 2,990,000 บาท มาที่ Benz NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ